ป๊าด งามค่ะ นี่นะคะ เห็นบ่คะ กล้วยน้ำว้าดำ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยพี่น้อง เห็นบ่ ผมสิขยับกล้องให้ดูนะคะ ขยับกล้องให้เบิ่ง นี่ ก็จะเป็นเหมือนกล้วยน้ำว้า เหมือนกล้วยน้ำว้าทั่วไปนะคะ ตอนเด็กๆ เขาก็จะเขียวเหมือนกล้วยน้ำว้านั่นแหละ ผลก็เหมือนกล้วยน้ำว้านั่นแหละ แต่พอโตขึ้น พอเขาแก่ลง เขาก็จะมีสี เนี่ยค่ะ สีน้ำตาลมาเคลือบเขาเองนะคะ กล้วยสีน้ำตาลจะมาเคลือบเขาเอง เห็นปะคะนี่ เคลือบเป็นทุกผลเลย นี่ เขาก็เรียกว่ากล้วยน้ำว้าดำนะคะ เอกลักษณ์ของเขา ผลของเขา ถ้าสุกแล้วจะอร่อยมาก หวานฉ่ำเหมือนกับกล้วยน้ำว้าดำนะคะ อุ้ย บ่เป็น <laughs> อร่อย หนึบหนับหวานฉ่ำเหมือนกับกล้วยตาก ทั้งที่ยังไม่ตากนะคะ แค่กล้วยสุกเด้อ แต่ถ้าสุกแล้วเราเอาไปตากอีก เขาบอกว่ายิ่งจะอร่อยมาก หวานฉ่ำ คูณ 10 คูณเท่า คูณหลายเท่าอีกเลยนะคะ เดี๋ยวมันต้องพิสูจน์แหละนะคะ เพราะว่าตู้ตากกล้วยก็ว่างพอดีนะคะ แดดก็กำลังดีช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวรอสุก มันสิพาไปตากลองเบิ่ง แล้วสิพาซิมเบิ่งว่าแซ่บอีแท้บ่ แซ่บกว่ากล้วยน้ำว้าทั่วไปบ่ ซึ่งปกติแล้วกล้วยน้ำว้าทั่วไปก็แซ่บอยู่แล้วนะคะ ปกติกล้วยน้ำว้าทั่วไปก็แซ่บอยู่แล้วนะคะ แต่ทีนี้กล้วยน้ำว้าดำก็จะแซ่บอีกเท่าไหร่ เหมือนเขาว่ากันบ่ เหมือนเขาคุยกัน เหมือนเขาพูดกันไว้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นสิได้ทดสอบเครือนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้สุกก่อนเด้อ แบบนี้เลยเนาะ เป็นความรู้มันเอามาฝากว่าผลกล้วยเป็นแบบไหนนะคะ เรียบร้อยแล้วเด้อ นี่มันสิลาไปก่อนนะคะ ลาไปพร้อมกล้วยน้ำว้าดำเครือนี้นะคะ เบิ่งไกลๆ สิเห็นบ่ เห็นค่ะ เห็นเนาะ เห็นนะคะ นี่ผลก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวรอให้สุกเบิ่งก่อนเนาะ วันนี้มาลาไปก่อนนะคะ ลาไปพร้อมกล้วยน้ำว้าดำเครือนี้ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า ลาไปแล้วนะคะ ข้อมูลดีๆ เดี๋ยวมันจะเอามาบอกสู่ฟังใหม่ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ